สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะคะเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะ ค่ะ และที่นี่นะคะก็เป็นเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ เป็นเขื่อนกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ปีนะคะพศ 2500 นะคะขณะณเวลานี้ก็ 65 ปีแล้วสำหรับการก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆเขื่อนกันนะคะ ว่ามีความสวยงามแค่ไหน ไปเลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็จะนิยมมากันช่วงตอนเย็นๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่นะคะร่มรื่นนะคะน่าเดินเล่นนะคะ สวยงาม ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านท้ายเขื่อน ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะไหลไปที่นะคะ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ แล้วก็ไปจังหวัดอยุธยา มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพและสำหรับการระบายน้ำในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ก็ถือว่านะคะเป็นการระบายน้ำที่ค่อนข้างเยอะนะคะ สถานการณ์น้ำปีนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ยังไม่ถึงกับเกณฑ์น้ำท่วมนะคะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะของสำนักงานชลประทานที่ 12 ค่ะเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะ จะเป็นสวนสาธารณะที่ให้นะคะ ประชาชนมาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณนะคะที่โชว์ รถ ที่เคยใช้งานได้นะคะตั้งแต่รุ่น สมัยเก่าแต่ว่าตอนนี้ปลดระวางแล้วนะคะก็จะมีรถ ของชลประทานนะคะ หลากหลายประเภท ก็จะมาตั้งโชว์นะคะ ให้ประชาชนได้ดูได้พักผ่อนหย่อนใจ อากาศยามเย็นนะคะก็จะลมเย็นมากเลยค่ะลมพัดเย็นสบายนะคะก็เป็นอีกสถานที่ ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะที่จะแนะนำนะคะ สำหรับการท่องเที่ยวนะคะเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท